มาถึงวันนี้หลายคนเป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะว่าลุงตู่ได้สร้างผลงานทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนคนไทยไว้มากมายขนาดไหนโดยผลงานต่างๆที่เริ่มผลิดอกออกผลออกมาให้ได้เห็นกันนะคะล่าสุดค่ะสาวคนหนึ่งได้ออกมาเปิดใจนะคะโดยบอกว่ายุคของลุงตู่มีคนรวยเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญบ้านเมืองสงบสุขมากๆอีกด้วยจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันค่ะโดยสาวคนหนึ่งได้ออกมาอัดคลิปบอกความในใจว่ายุคลุงตู่ 8-9 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นสะท้อนขึ้นมาเลยจากที่คนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีมีคนรวยขึ้นเยอะมากซึ่งที่บางคนบอกว่าค้าขายไม่ดีเพราะเขาไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาที่มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีมันมีเพิ่มมากขึ้นจากค้าขายหน้าร้านก็เปลี่ยนไปค้าขายออนไลน์กันหมดแต่ว่าคนที่บอกว่าค้าขายไม่ดีเขาไม่เปลี่ยนแปลงก็ยังทำแบบเดิมๆแต่สำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงตอนนี้เขาร่ำรวยกันหมดสวนกระแสและอีกอย่างที่ขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือยุคลุงคือยุคที่โคตรสงบมีความสุขมากรู้สึกว่าบ้านเมืองมันโคตรสงบมันมีความสุขมากๆ
จะบอกความในใจนะคะ ยุคลุง8 ปี 9 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นสะท้อนขึ้นมาเลยนะคะ จากที่คนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี มีคนรวยขึ้นเยอะมาก ใช่ บางคนค้าขายไม่ดี เพราะเขาไม่เปลี่ยนแปลง เพราะเขาไม่เปลี่ยนแปลงไปตามการเวลาที่มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีมันมีเพิ่มมากขึ้น การค้าขายจากค้าขายหน้าร้านเขาเปลี่ยนไปค้าขายออนไลน์กันหมด แต่ว่าคนที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเขาไม่เปลี่ยนแปลง เขายังทำแบบเดิมๆ แต่สำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงเขาก็ตอนนี้ร่ำรวยกันหมดส่วนกระแส และอีกอย่างหนึ่งที่มันทิ่มขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ ยุคลุงคือยุคที่โคตรสงบ มีความสุขมาก รู้สึกว่าบ้านเมืองมันโคตรสงบเลย มันมีความสุข มันมีความสุขมากๆ มันสงบมากๆทุกคน
ทั้งนี้เมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นมากมายบางบอกว่าจริงค่ะชอบพูดกันว่าเศรษฐกิจไม่ดีเห็นถอยรถป้ายแดงกันทั้งนั้นเห็นด้วยจ้าพูดถูกต้องใช่ค่ะต้องปรับตัวให้เข้าสถานการณ์ยุคลุงนี้ดีที่สุดคนที่บอกเศรษฐกิจไม่ดีไม่เคยโทษตัวเองโทษแต่ลุงจริงค่ะลุงอยู่เรากลับสบายใจค้าขายไปได้เรื่อยๆและเราปลดหนี้แล้วเก็บเงินไปเที่ยวไกลๆได้เลยนะหรืออีกความเห็นที่บอกว่าจริงค่ะบางคนโทษแต่ลุงตู่ไม่เคยโทษตัวเอง
จะบอกความในใจนะคะ ยุคลุง 8 ปี 9 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นสะท้อนขึ้นมาเลยนะคะ จากที่คนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดี มีคนรวยขึ้นเยอะมาก ใช่ บางคนค้าขายไม่ดี เพราะเขาไม่เปลี่ยนแปลง เพราะเขาไม่เปลี่ยนแปลงไปตาม กาลเวลาที่มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีมันมีเพิ่มมากขึ้น การค้าขายจากค้าขายหน้าร้านเขาเปลี่ยนไปค้าขายออนไลน์กันหมด แต่ว่าคนที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเขาไม่เปลี่ยนแปลง เขายังทำแบบเดิมๆ แต่สำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงเขาก็ตอนนี้ร่ำรวยกันหมดส่วนกระแส และอีกอย่างหนึ่งที่มันทิ่มขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ ยุคลุง คือยุคที่โคตรสงบ มีความสุขมาก รู้สึกว่าบ้านเมืองมันโคตรสงบเลย มันมีความสุข มันมีความสุขมากๆ มันสงบมากๆทุกคน
ยืนยันอีกหนึ่งผลงานความดีของลุงตู่จากสาวคนนี้เลยค่ะ ที่ออกมาเปิดใจนะคะ โดยบอกว่ายุคของลุงตู่มีคนรวยเพิ่มมากขึ้น แถมบ้านเมืองยังมีความสงบด้วยนะคะ โดยผลงานที่เริ่มผลิดอกออกผลออกมาให้ได้เห็นกันแล้ว ก็เลยทำให้หลายคนค่ะ คิดถึงลุงตู่อย่างคำที่ว่าทองแท้ไม่แพ้ไฟ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง